สวัสดีครับ ครับวันนี้ มาเกิดพ่อครับเกิดพ่อตะเกียงเจ้าพายุ นะครับเป็นยังเกิดพ่อพี่น้องไฟฟ้าดับดูซะเหลือเกิน นะครับช่วงนี้ล้างมือกับกินเขาวอยู่ดีๆกำลังจิกินกำลังจิจำปนกำลังจิคุยปน ล้างมือกำลังจิปนป่า นะครับ ไฟดับ ดับดูกันเลยเกิดพ่อตะเกียงเจ้าพายุเนาะ เกิดพ่อแต่สมัยก่อนครับ สมัยก่อนตั้งแต่พ่อตาแม่ไปไฮ่ไปนาพี่น้อง ก็ ตะเกียงเจ้าพายุนี่แหละครับ น้ำมาแรกมากกะไต่กินเขาว กลับมาบ้านนังเทียกะไต่ตะเกียงนะครับตะเกียงน้ำมันกัดตะเกียงอ้อเปาะนะครับตะเกียงสังกะสีนั่นแหละครับพี่น้องหูจักดีเนาะ ผู้เกิด ตั้งแต่ประมาณ <coughs> 40-50 ปีถอยหลังไปกับคงสีหูดีนะครับตะเกียงนะครับ เฮียนใหญ่ปานใดพี่น้องก็มีตะเกียงน้อยอันเดียวก็อยู่ได้นะครับแจ้งคือเก่านะครับบ่เห็นมืดก็คือมืดนะครับไฟฟ้า4หลอด5หลอด ก็ยังว่าบ่แจ้ง นะครับเป็นน้ำสมัยก่อนตะเกียงน้อยอยู่ อันเดียวก็อยู่ได้นะครับสมัยก่อนไปไฮ่ไปนาไปลกกายามมื้อแลงเนาะผู้หนึ่งลกกา พอข้าวขับมาก็ยุ่งก็หลายพี่ดองสูบตะเกียงอึดอึดมาเขกมือน้ำมันนะครับ ใส่น้ำมันกัดนะครับน้ำมันกัดนะครับน้ำมันกัดช่วงนี้นะครับพ่อหาได้อยู่ครับพ่อหาได้อยู่ ครับพ่อหาได้อยู่น้ำมันกัดแต่ว่านะครับแต่ว่านะครับสมัยคู่มืออุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์เกี่ยวกับ ตะเกียงเจ้าพายุนี่พี่น้องหายาก หายากอีหลีครับ เพราะว่าผมเคย นะครับ search เข้าไปในหยังก็ได้ เคยไปใน Google บ่นะครับ ไปหาอะไรนะครับอะไรตะเกียงเจ้าพายุพี่น้อง หายากยากพี่น้องมีอยู่ แต่ว่าหันเอามาปรับปรุงหันเอามาแต่งมาใส่ใหม่พี่น้อง นี่แหละครับตะเกียงเจ้าพายุนี่แหละ ใส่ใจประมาณเกือบ 3,000 นะครับ เกือบ 3,000 บาทจังสิออกเสียงได้ เป็นหยังกับพอมันหายาก หายากเสียเหลือเกินนะครับแต่ว่าอันนี้นะอุปกรณ์นี่ นะครับ ที่ได้เสริมอยู่ครับแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างเนาะครับผมจะเช็คมึงนะเช็ค นะครับนี่ครับ นี่ครับฝ้อยสูบนะอันนี้เพื่อนเอาฝ้อยสูบอันนี้เกี่ยวดันเวลาเขาสูบพี่น้องเขาสูบลมนี่นะครับนี่ครับยังใส่ได้นะครับยังใช้ได้ยังใช้ได้นะครับผมนี่นะครับยังใส่ได้อยู่ครับฝ้อยสูบนะครับ อยู่ใน Google นะครับอันนึงพี่น้อง เสียป่ะครับ ตามนี้แหละครับพี่น้อง800 บาท800 บาทนะครับ ผมจะบอกว่า 3-4 พันนะครับ 3-4 พันจังสีสามารถเฮ็ดตะเกียงเจ้าพายุนะครับ ออกเสียงได้นะครับออกเสียงได้นะครับว่าได้เรียเป็นเรื่องง่ายนะครับยากเติบอยู่ นะครับยากเติบอยู่พี่น้อง นะครับยากกว่านั้นพี่น้องผมจะบอกสู่ฟัง อย่าเฝ้าเลื่อนหนีเด้อ ฟังสักก่อน นะครับ โอ้ยมันอึดเปียกเอาเรียนตะเกียงเจ้าพายุข่อยก็มีคือกันมีอยู่ครับพี่น้องเฮ็ดให้มันออกเสียงได้บ่เท่านั้นแหละครับปัญหามัน นะครับ ไอ้ดอกแสงสูบร่วมปลาปลาก็ได้บ่พี่น้องนะครับ ยังใส่ได้อยู่นี่ครับ นะครับนี่เกิดมาไฟสูบ <coughs> นะครับให้พี่น้องมึงสักก่อน นี่นะครับไฟสูบพี่น้องไฟสูบมีไฟสูบแล้วพี่น้องครับ มีอะไรอีกครับนี่ครับนี่ครับนี่นะครับนี่ครับ ที่เอ่นว่า เจ ล่มนะครับเจร่มหรือว่าเจน้ำมัน พี่น้องนี่สีไม่เรียกนะครับสีไม่เขียดนี่นะครับ ก็ดีเค้กมึงนะครับ เค้กมึงว่าใส่ได้บ่นี่นะครับ พี่น้อง นี่นะครับนี่ อันอ้อปอนี่แหละพี่น้อง600 บาท600 บาทครับบ่เป็นว่าหาได้ง่ายๆนะครับหายากนะครับหายาก เพราะว่าสมัยกูมือนั้นเป็นสมัยใหม่นะครับ อุปกรณ์เกี่ยวกับ ตะเกียงเจ้าพายุนะครับมันบ่ค่อยมี นะครับแต่ว่าตะเกียงเจ้าพายุเนี่ยมีครับมีเพิ่นเอาไปห้อยไว้นำบ้านนำร้านอาหารนะครับนำ พิพิธภัณฑ์ต่างๆพี่น้องนำผู้เพิ่นสะสมของเก่า เพิ่นเอาไปห้อยไว้แต่ว่าเฮ็ดให้ออกเสียงครับยากครับยาก บ่ค่อยมีนะครับบ่ค่อยมี สมัยกูเหมือนมีแต่ไฟฟ้านี่นะครับเป็นว่าเจน้ำมันหรือว่าเจลมนะครับเวลาสูบเข้านี่นะครับมันก็สิมือนะครับมันก็สิมีเข็มนะครับนี่ ครับมันก็สิมีเข็มนะครับนี่ครับ สิมีเข็มมีบอกระดับ ว่าลมหน่อยลมหลายนะครับเขาไต่ปลาไปลังเทียกะไฟอ่อนลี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 ลง นะครับ เขากับพวงสูบซะก่อนนะครับจังไต่ต่อนะครับนี่คือตะเกียงเจ้าพายุ สมัยกูเมื่อพี่น้องเพิ่นหาซื้อกันนะครับรังหมองนะครับรังหมองรังทีรังหมองนะพี่น้อง เพิ่นซื้อ5,000 บาทถึง10,000 บาทได้ครับแล้วแต่ตะเกียงนะครับ อันนี้ตะเกียงครับเป็นโปะ ทองนะครับ นี่ก็ทองนะครับทองเหลืองครับทองเหลืองครับไม่ใช่ทองคำนะครับทองเหลืองครับ เป็นทองเหลืองนะครับนี่ก็โปะเนี่ยเพิ่นว่าโปะตะเกียงนะพี่น้อง พี่น้องผมถอดให้มึงครับผม นี่อุปกรณ์แต่ละชิ้นนะครับ ยังเหลืออีกครับผมนี่ครับ นี่นะครับ ปลั๊กฟูเปิด ล่มเวลาเฮ้าสินะครับติดตะเกียงพี่น้องเอาใส่ครับเดี๋ยวผมถอดหัวให้มึงนะครับ หลายคนอาจจะบ่หอกนะครับ ผมเชื่อได้ว่าวัยรุ่นกูมือนะครับอาจจะบ่ฮู้ นะครับถึงบ่รู้ก็รู้ว่าชัดเจนพี่น้อง นี่ครับสำคัญ สำคัญมากๆคือหัวใจเลยครับผม นี่ครับหัวนี่ครับ นี่พี่น้องนี่ครับ อันนี้พี่น้องนี่ ควรกองมัดใส่ตะเกียงพี่น้อง อันเดียวนี่ไหมครับน้อยๆนี่ไหมครับ500 บาท <laughs> แล้วก็บ่ใครมีพี่น้อง ก็บ่ใครมีเนาะครับนี่นะครับ อันนี้คือ นะครับ เข็มน้ำมันนี่ครับนี่ครับเข็มน้ำมันพี่น้องเข็มน้ำมันนะครับเข็มน้ำมันนี่ครับเวลาเขาติดตั้งนะครับ ตั้งนี่ครับนี่ อันนี้ครับพี่น้องนี่ครับ นี่คือนะครับ ปุ่มหรือว่าพวงมาลัยนะครับหมุนเข็ม ที่ให้น้ำมันออกคอยน้ำมันออกแห้งครับนี่นะครับนี่นะครับอยู่เข็มนี่นะครับอยู่ตัวนี้นะครับ เพื่อนว่าเลื่อนนี่เห็นป่ะเห็นป่ะครับนี่ นะครับ เลื่อนเข็มนี่ครับเข็มจะอยู่ข้างในนะครับเข็มอันน้อยๆครับพี่น้องผมบ่ถอดนะอย่ามันเสียพี่น้องเข็มน้อยๆทอเข็มนี่นะพี่น้อง350 บาท ทอเข็มนะพี่น้องซ้ำไหนกับซ้ำเข็มนั่นแหละครับ ซ้ำเข็มเนาะครับ นี่พี่นะพี่น้อง อุปกรณ์หลายเลยครับผมนี่คือ เพื่อนว่าโป๊ะนะครับโป๊ะนี่นะครับ ปกตินะครับในขณะนี้ก็มีลวดมัดนะครับลวดมัดคือเอาลวดนี่นะครับ เอาลวดน้อยๆพี่น้องมาถักเพื่ออย่างครับเพื่อให้ป้องกันนี่โป๊ะนะครับปกติโป๊ะตะเกียงสีไม่ลวดครับลวดจะไม่มีนะครับลวดจะบ่มี แต่ว่าผู้เฒ่าสมัยก่อนเพิ่นนะครับ มีความสลาดนะครับ มีความสลาด นี่ครับ นี่ครับเพิ่นใส่ลวดนะครับลวดถักไว้เพื่อบ่ให้โป๊ะตะเกียงนี่แตก นะครับแตกให้มีความคงทน นะครับเป็นว่า10หูบ่ทอเคย10ลูกเคยบ่ทอพอเท่านะครับนี่แหละคือพี่น้องโปะ ว่าจำซื้อกับพ่อเฒ่าผมนี่แหละครับเป็นผู้เหตุ <laughs> นะครับเพราะว่าเป็นหรอกครับทักนี่นะครับ ครับ ถักยางดีนะครับผมถักยางนี่ครับโป๊ะตัวนี้นะครับพี่น้อง ก็400 บาทครับผม สมัยก่อนอันละจะบาทพี่น้องจำปะครับ สมัยก่อนอันละ20 บาทครับผมเกิดท่านเคยได้ไปซื้อพร้อมนะครับ ซื้อตลาดสุวรรณภูมิพี่น้อง คู่มือในสุวรรณภูมิไม่มีขายในร้อยเอ็ดไม่มีขายนะพี่น้องบ่มีขาย นะครับมีอยู่ใน Google แต่ว่าหายากพี่น้อง ตั้งแต่ว่าท่าน บวกค่าส่งตกกับไปเกือบ 4,000 บาทพี่น้องเอา 4,000 บาทครับ ค่าส่งว่าท่านนะครับ ค่าส่งอีกพี่น้องที่เสียว่าครับค่าส่ง500 บาท ค่าส่งพี่น้องกันความเสียครับ500 บาท 500 บาทแล้วไปแล้วนะครับ โอนตังไปก่อนเนี่ยครับเพิ่นจังส่งมาให้บ่เจ็บเงินปลายทางพร้อม นะครับนี่นะครับนี่ก็โปรตะเกียงนะครับนี่ก็อุปกรณ์เนาะครับโปรตะเกียงนี่แหละครับ ก็เสียได้มากนะครับบ่เป็นง่ายๆเด้อครับผมบ่เป็นง่ายๆครับยากเติบอยู่เด้อครับผม นี่ครับ นี่เพิ่นเอิ้นว่า นี่ครับเอาเฮ้ยพี่น้องมึงนะครับ จำนะครับตะเกียงอันนี้นะครับ หันมีน้ำมันกัด ใส่ได้เลยพี่น้องนี่นะครับ นี่ครับ นี่คือนะครับ ลักเข็มตะเกียงพี่น้องนี่นะครับพี่น้องลักเข็มครับนี่ครับลักเข็มนะครับนี่ลักเข็มนี่นะครับนี่ลักเข็มนี่ครับ เข็มจะอยู่ในหัวนี่ครับในหัวนี่ครับผมมาเปิดออกนะครับผมมาเปิดออกเนาะมาเปิดออกไปนะครับ ย่านเข็มเสียบ่ซื้อครับเข็มน้อยหน่อยพี่น้องหายากครับ เข็มนั่นพี่น้องอันนี้น้อย300อุปกรณ์มีนะครับมีอยู่หนึ่งชิ้น2ชิ้น3ชิ้น4ชิ้นนะครับ5ชิ้น6ชิ้น7ชิ้น8ชิ้น9ชิ้น10ชิ้นพี่น้อง10ชิ้น จังได้ตะเกียงนะครับ จังได้มีออกเสียงนะครับผมเอาใส่ขึ้นกับกล้วยมันหายเนาะครับ บอกสู้พี่น้องฟังเนาะครับไหลหมองไหลบอลผมเห็นอยู่หอยอยู่น้องเมื่อวานนี่เป็น ร้านอาหารพี่น้องของอาหารก็มีนะครับผมของคุณ อนุรักษ์ของเก่านะครับอนุรักษ์ของเก่านะครับย้ำนะครับ ข้าวต้องหมุนนี่ครับหมุนหลักน้ำมันครับให้แน่นๆครับให้แน่นๆเพื่ออะไรครับ เพื่อว่าน้ำมันเสียบ่ได้ พุ่งนะครับ นี่ครับเปรียบเสมือนเฮาหมุน หัวจุกรถนะครับหัวจุกยางรถนี่นะครับพี่น้องหมุนแน่นๆนะครับหมุนให้แน่นนะครับ หมุนให้แน่นแล้วตั้งให้ตรงนะครับตั้งให้ตรงตรงใส่พี่น้องนี่นะครับตรงตัวนี้นะครับ ให้ใส่ตัวนี้ครับลงไป นี่นะครับตรงตรงตรงนะครับตรงนะครับถ้าไม่ตรงก็จะเกิดปัญหาทันทีนะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับใส่ตรงไปนี่นะครับพี่น้อง ครับตรงหมุนให้ตรงนะครับหมุนให้ตรงนะครับถ้าไม่ตรงก็จะเกิดปัญหาทันทีใส่พี่น้องใส่จะบ่ลงนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่มึงครับ ผมจะเอาใส่ให้มึงเป็นอย่างคือว่าใส่พี่น้อง ผมเสือแนวคนหลุนไม้บ่หูนะครับ ใส่ตะเกียงไว้มาแล้วจะเย็บเอาผ้า เอากระสอบหรือว่าเอาผ้าแพร่ม้วนแพร่ขนหนูมาเฮ็ดยังไงนะครับผม เป็นได้ที่ว่าทนกับความร้อนได้แล้วก็บ่แตกสลายง่ายนะครับ บ่แตกสลายง่ายแต่ว่านะครับแต่ว่าเราอย่าไปขยับเขาโดยเด็ดขาดนะครับ เวลาเขาโดนน้ำมันแล้วโดนไฟแล้วจะมีความนะครับเป็นที่เอิ่นว่านะครับ ใส่ตะเกียงเจ้าพายุ นะครับจะเหลือประมาณเท่าไข่ไก่นะครับจะเหลือประมาณเท่าไข่ไก่นะครับ ครับ หมุนให้แน่นนะครับ หมุนให้แน่นนะครับเอาให้แน่น นะครับเอาให้แน่น เอาให้แน่นเสียว่าน้ำมันบ่สามารถนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าน้ำมันนะครับออกจากเต้านี่นะครับจะขึ้นมาน้ำเข็มนี่นะครับขึ้นมาน้ำเข็มนี่ออกมาใส่นะครับ ไฟนะครับไฟนะครับนี่นะครับ นี่ นะครับนี่นะครับ นะครับ ที่เหลือครับติดนี่นะครับห้าวจาก แล้วปล่อยไฟฟูขึ้นมาใส่หลังจากติดแล้วเขาปิดจึ๊บนะครับพี่น้องหลังจากนั้นนะครับ เทน้ำมันนี่ก็นะครับเทน้ำมันนี่ก็จะปล่อยน้ำมันขึ้นมาใส่นะครับจะลุก อยู่ไปเรื่อยๆจนว่ากว่าน้ำมันสีเมิดนะครับนี่ครับ ผมจะหมุนนะครับหมุนให้ ตึงพอประมาณนะครับจะตึงหลายถ้าตึงหลายครับมันจะอะไรครับ มันสิขาดพี่น้องเอานี่ครับ ใจสำคัญครับพี่น้องครับ หาซื้อในร้อยเอ็ดบ่มีหาซื้อในไทยบ่พี่น้อง นี่ครับบ่มีนี่ครับ สิเสียบ่ครับนี่ครับ พวกผมสิสั่งมาได้ ใส่ตะเกียงอันเดียวนี่แหละครับพี่น้อง <laughs> เหมือนเงิน500ครับผมนี่ไหมครับผ่าบางๆผ่าได้แบบนี้พี่น้อง อันนี้ครับเป็นของจริงครับเป็นของจริงนะครับไม่ใช่ของปลอมบ่แม่นผมเอาผ่าเนี่ยมาเย็บต่อกันเป็นถุงนะครับมัดใส่พี่น้องนี่ครับ มัดใส่นี่นี่ครับครับมัดใส่นี่นะครับนะ อันนี้ครับมัดใส่นี่นี่นะครับ นี่นะครับที่มีเชือกย่างดีนะครับ นี่นะครับเชือกย่างดีนะครับผมนี่ครับมัดใส่นี่ครับนี่นะครับ คนรุ่นใหม่บูชานะครับผมบอกแล้วครับไม่รู้ ครับไม่รู้ครับแต่ว่าหูเข้ามาใส่ตะเกียงอยู่ครับแต่ว่าบ่หูวิธีเฮ็ดกันแล้วกันนะครับ ครับไม่รู้วิธีทำนะครับนี่นะครับใส่ตะเกียงพี่น้อง นี่นะครับใส่ มัดให้นะครับ นี่ครับมัดตามปกติพี่น้องเนาะหูดีนะครับ ว่าทุกอย่างนี่ครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนี่สู่ไฟบ่ได้นะครับสู่ไฟบ่ได้ไฟไหม้หมดเหล็กกับไหม้ปูนกับไหม้แต่ว่าผ้าตัวนี้ครับ ไฟบ่ไหม้เลยครับผมไฟบ่ไหม้นะครับ ไฟไหม้อยู่ครับไหม้จนขาวแต่ว่าบ่แตกบ่พังพี่น้องนะครับ เวลามัดนะครับเวลามัดมัดให้ดีให้เหมาะให้พอดีพองามนะครับ พอยังครับพอมัดแล้วหันหน้าจุด ออกแสงแล้วครับไม่สามารถแก้ไขได้ใดๆทั้งสิ้นพี่น้อง เสียมามัดไม่กับบ่ได้เสียมาหยอกับบ่ได้พี่น้องเสียมาสู้หน่วยไงเนาะครับเสียมาแตะต้องไม่ได้โดยเด็ดขาดนะครับ บ่ได้โดยเด็ดขาดครับผม ไม่ได้โดยเด็ดขาดนะครับ พอมัดแล้วแล้วเลยถ้าเข้ามาขยับคือทิมเลยพี่น้อง กระซ้ำห่อไปบายบายขี้เถ้าเลยพี่น้องเนาะขี้เถ้าที่ว่า ขี้เถ้าเป็นก้อนเป็นหยังกับพี่น้องเราไปบายปลามันแตกเปาะเลยนะครับแตกเปาะเลยนะครับแตกเปาะเลยนะครับ ตอนมัดนี่ครับมัดจังไหนก็ได้ครับมัดให้ตายค่านะครับมัดให้อยู่นะครับเอาให้อยู่นะครับเอาให้อยู่นะครับพี่น้องเอาให้อยู่นะครับนี่ครับ เอาให้อยู่นี่นะครับ เอาให้อยู่นะครับมัดให้อยู่พี่น้องมัดให้แน่นแน่นนะครับพี่น้องนี่ครับ หลังจากมัดแล้วครับจะเป็นในลักษณะนี้นะครับ จะเป็นในลักษณะนี้นี่ครับ เพื่อมาใส่ตะเกียงครับหลังจากที่โดนไฟโดนความร้อนแล้วนะครับ โดนความร้อนแล้ว มันก็ติหดเข่าไข่อ่องป่องทอไข่ไก่นะครับสีขาวนะครับไข่อ่องป่องนะครับ เดี๋ยวอยู่ประมาณซ้ำนี้นะครับผม หลังจากที่เฮ้าใส่แล้วจุดไฟแล้วไฟน้ำมันใส่แล้วพี่น้องครับที่เหลืออยู่ประมาณซ้ำไข่ไก่นะครับ เท่าไข่ไก่นะครับอันนี้ใหญ่อันนี้ครับอันนี้ใหญ่ครับพี่น้องอย่างเงี้ยประมาณนะครับ เกือบ10 เซน นะครับนี่แหละนะครับลูกหลานเกิดมาในรุ่นอาจสิบ่หูนะครับนี่นะครับ หลังจากนั้นพี่น้องเขาก็เอาลงไปในนี้นะครับไปในช่องนี้ครับมีช่อง นะครับช่องนะครับก้อนเฉียวลงพี่น้องเห็นจะไหนครับผม เอาโป๊ะนี่ครับใส่สะก่อน ตามขั้นตอนนะครับตามขั้นตอนนะครับ โป๊ะนี่พี่น้องว่างค่อยๆครับอย่าวางแรงอย่าวางแห้งมันจะแตกนี่นะครับนี่ นะครับ หลังจากนั้น นี่นะครับ เอานี่ครับ ใส่ตอนนี้ครับพี่น้องเขาจับก็ได้นะครับจับก็ได้ย้ำนะครับ ใส่ตะเกียงนี่เวลาถูกไฟถูกความร้อนแล้วครับ สมัยก่อนผู้เฒ่าเพิ่นว่าอย่าให้แตกอย่าให้ขูอย่าไปจับแล้วมาบายตาโดยเด็ดขาดครับ เพราะว่าจะทำลายสายตาเฮาจะทำลายตาเฮานะครับมีพิษ นี่ครับนี่แม่ก็ผ่านะครับผ่าซื่อๆนี่แหละครับ ผ่าคล้ายๆคือจังผ่าแพร่ผ่าเบียงเฮานี่แหละพี่น้องนี่ครับ ถือไฟแล้วหดเข่า เดียวครับอยู่นะครับปีหนึ่งกับบ่เป็นหนังว่าแต่อย่าไปสู้นะครับอย่าไปสู้โดยเด็ดขาดอย่าไปขยับอย่าไปแตะต้องโดยเด็ดขาดนะครับจะอยู่ได้ นี่นะครับ พี่น้องเมืองนะครับ ต่อไปนี้นะครับผมจะไปหาซื้อน้ำมันก๊าซนะครับ ถ้ามีน้ำมันก๊าซมาใส่ในนี้นะครับเป็นว่าใช้ได้นะครับใส่ได้นะครับ น้ำมันก๊าซมาใส่ในนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะพี่น้องหลังจากนั้น นะครับ ประกอบไปเลยครับผม ประกอบไว้นี่ครับ นี่คือเอ็นว่านะครับหัวโปะตะเกียงพี่น้อง ทั้งหมดนะครับเป็นทองเหลืองนะครับไม่ใช่ทองคำครับเป็นทองเหลืองนะครับ จากนั้นพี่น้องหมุนตัวนี้เขานี่ครับหมุนตัวนี้เขานี่ครับหมุนครับ เอิ้นว่านะครับหมุนน็อต ประกบ ให้หัวบ่หลุดให้ตะเกียงบ่ขยับนะครับหมุนต่อให้แน่นนะครับ นี่นะครับหมุนต่อให้แน่น ให้แน่นนะครับให้แน่นพอประมาณพี่น้องแน่นเท่าวันแน่นมือเท่านั้นละ ครับนี่นะครับ นี่คือนะครับสายหูหิวหัวตะเกียงพี่น้องอันนี้ก็เป็นทองเหลืองนะครับเป็นทองเหลืองนะครับเป็นทองเหลืองนะครับ นี่ครับ เป็นทองเหลืองนี่ครับนะครับ นี่เพื่อนมานะครับแนวบัง ฝน นะครับ ถาดบังฝนนะครับแผ่นบังฝนหลายคนก็ว่ากระซ้ำบังหัวตะเกียงก็ว่าได้แล้วถ้าเชื่อนะพี่น้องนะครับ ถาดครอบ เพื่ออย่างพี่น้องเพื่อว่าแสงไฟเวลานะครับเข้าไตแล้วกับแสงไฟมันจะมากระทบ คล้ายๆคือยังเงี้ยนเฮาตีฝ้าไหมพี่น้องเงี้ยนเฮาตีฝ้าสีขาวนี่ครับ ฝ้าสีขาวเปิดไฟหลอดเดียวจะแจ้งทั้งเฮี้ยนนะครับแต่ว่าสีอื่นมันก็จะครึ้มมันก็จะมืดพี่น้องนี่นะครับ ได้ไปสีขาวครับผมสีขาวนะครับครับให้พี่น้องมือครับผม นะครับเอาเส้นนี้พี่น้อง <coughs> เอาเส้นนี้ นี่ครับ นี่คือขั้นตอนนะพี่น้องน้ำหนักในขณะนี้ก็ประมาณ อยู่ประมาณบ่เกิน3 โลพี่น้องน้ำมันก็ขวดหนึ่งเนาะขน้ำมันกาดนะครับสมัยก่อนน้ำมันกาดขวดละ3 บาท นะครับซูเมอร์เนี่ยขวดหนึ่งผมว่าถือว่าหลายบาทอยู่ครับพี่น้อง ลิตรหนึ่งน่าจะแพงกว่าน้ำมันเบนซินนะครับน่าจะแพงกว่าเนาะครับ อยู่ในสุวรรณมีขายอยู่กับผมไปสุวรรณผมก็จะไปซื้อมาลองมึงนะครับ ช่วงนั้นผมก็จะไต่พี่น้องมึงว่า มันออกหรือบ่ออกนะครับหลังจากนั้นพี่น้องนะครับย้ำนะครับ คลิปนี้ผมไปพ่อไปเห็ดพึ่งเอามา ซ่อมพึ่งเอามาใส่นะครับหลังจากที่สั่งใส่มาแล้วครับใส่ตะเกียงพี่น้องสั่งใส่มาแล้วนี่นะครับ มัดที่เรียบร้อยแล้วอย่ามันเสียพี่น้อง ไปตลาดซื้อน้ำมันกามาใส่ นี่ครับไฟสูบนี่ครับ นี่ครับยั่งครับ ใช่ได้ครับผมนี่นะครับ นี่ครับ นี่คือไฟสูบครับสูบนะครับ พอสูบแล้วครับ ถ้ามันติดเต็มนะครับมันจะดันเครื่องสูบลมรถพี่น้องเครื่องสูบลมรถจักรยานนี่แหละ ถ้ามันเต็มมันจะดันกึกกึกกึกนะครับแล้วนะครับดันแล้วพี่น้องมึงเข็มครับเข็มเข็มนี่ครับเข็มนี่ครับนะครับ เข็มจะขึ้นนะครับเข็มจะขึ้น เหมือนเจน้ำมันเป๊ะเลยครับ เหมือนเจน้ำมันครับเข็มจะขึ้นนะครับเข็มจะขึ้นไป ขึ้นนะครับขึ้นไปทางนะครับออกจากซ้ายไปทางขวานะครับขึ้นมาเต็มปั๊บนี่นะครับ หันลมมาหลายแห้งดันแห้งพี่น้องนี่ครับนี่คือที่ปล่อยครับนี่ครับนี่ครับนี่คือแนวปล่อยนะครับเนี่ยปล่อยลมก็จะเหมือนเปรียบว่าปล่อยลมรถมันแข็งมากมันสิแตกต้องปล่อยออกปล่อยออกมึงเข็ม ถาปล่อยถาว่าปล่อยเลยลืมข้าวเรือว่ามือหลุยนะครับปิดไว้ไหมพี่น้องปิดไว้ไหมนะครับอ้วยมากพี่น้องอ้วยมากเงียกมากครับ สูบลมเขาอีกนี่นะครับ นี่นะครับ สูบลมเข้าไปปั๊บ พี่น้อง นี่ครับ นี่ครับลม นี่นะครับ เต็มเรียบร้อยครับผมเห็นป่ะครับ เวลาเต็มพี่น้องก็จะดันออกนี่ครับคืออันนี้คือลมเต็มนะครับลมเต็มนี่พี่น้องครับนี่ครับลมเต็มนะครับเดี๋ยวเห็นไหมครับนี่ครับลมเต็มนะครับจะดันออกนะครับ ดันออกไม่เกิดปัญหานะครับไม่เกิดปัญหานะครับ ดันออกไม่เกิดปัญหา นะครับไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัวพี่น้องบ่มีความเสียหายเนี่ยครับพี่น้องดันออก นี่คือลมเต็มแล้วครับพออยู่ออกไปครับ สักพักหนึ่งก็เข้าใส่ไปเรื่อยๆลมก็จะอ่อนไปเรื่อยๆนะครับเข้าไปไต่ปลา ประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงพี่น้องหรือประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับลมอ่อนเขาก็มาตั้งขั้นแท้ขั้นหน้าพี่น้องอยู่บ้านเขาก็ตั้งกับเพื่อนเขาเนี่ยครับสูบเข้าไปครับผมนี่ครับ สูบกันไปครับหาน้ำมันที่เหมือนกับเขาก็สังเกตมึงนะครับนี่คืออะไรครับพี่ต่อนะครับ สังเกตมึงเจน้ำมันกันครับผม สังเกตมึงว่าน้ำมันอ่อนแต่น้ำมันน้อย นะครับบางคนก็ถือไปน้ำบางคนก็เติมเต็มนี่ครับเติมเต็มนี่จะประมาณนะครับประมาณนะครับเติมไปประมาณครับ1 ลิตรนะครับประมาณ1 ลิตรนะครับ1 ลิตร นะครับ1 ลิตรนี่ ตัวเขาไต่ตั้งแต่จุดตั้งแต่ประมาณสักทุ่มหนึ่งพี่น้องจะไปหมดอยู่ประมาณเที่ยงคืนนะครับเที่ยงคืนสมัยก่อนนะผมจำได้นะครับเที่ยงคืน หลังจากนั้นไปไต่ปลาพี่น้องเอาปลาเขามาไว้ เติมน้ำมันออกไปไหม แจ้งขอรอพี่น้องเอ้า บอกสู่กันฟังเนาะครับบอกสู่กันฟังพี่น้อง บางคนก็สิ บางคนหาซื้อได้ครับ 5,000 บาทว่าขายครับผมบอกตามซื้อครับ5,000 บาทไม่ขายนะครับไม่ขายนะครับไม่ขายครับและกับผมบอกว่าสิขายนะครับ สมบัติของพ่อของแม่นะครับรักษาไว้ นะครับไม่ขายนะครับ 5,000 บาทไม่ขายนะครับย้ำนะครับ 5,000 บาทไม่ขายครับไม่ใช่500นะครับ 5,000 บาทว่าขายนะครับ นี่นะครับตะเกียงเจ้าพายุอ่ะหลังจากที่ผม ไปหาน้ำมันมากครับกับคลิปต่อไปผมจะมาไต่พี่น้องมึงครับ มันสิออกบ่สิสมราคาคุยบ่นี่นะครับตะเกียงเจ้าพายุครับพี่น้อง ฝากกดติดตามผมด้วยเนาะครับอ่ะติดตามคลิปต่อไปครับผมติดตามคลิปต่อไปแล้วกันผมอยู่ดีไม่แห้งครับร่ำรวยเจริญเจริญพี่น้องช่วงนี้ช่วงหน้าฝนเรามาระวังก่อนแล้วกันเนาะครับ บางครั้งไฟพลังแสงอาทิตย์ที่เฮาติดตามขามันก็เฮือนพี่น้องก็ใช้ได้เป็นบางจุดนะครับ สวัสดีจึงจะพายุพี่น้องแจ้งสว่างสว่างในตาอีหลีเด้อพี่น้อง ขอบคุณและขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจครับผมสวัสดีครับ